เดี๋ยวเราจะมาดูสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์นะหลักวิทยาศาสตร์นี่ทางนักวิทยาศาสตร์คนพบอะไรนะามาดูตรงนี้นะนักวิทยาศาสตร์คนพบอันนี้นะมาดูแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการทํางานโดยอัตโนมัติของส่วนประกอบร่างกายและปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะโมเลกุลต่างๆที่พบในสิ่งมีชีวิตเรียกว่าชีวะโมเลกุลคือส่วน ที่เล็กที่สุดของสารซึ่งสามารถอยู่เป็นอิสระและยังคงแสดงสมบัติก็คือคุณสมบัติเฉพาะตัวของสารนั้นๆได้เกิดจากอะตอมตั้งแต่สองอะตอมขึ้นไปมารวมกันในทางเคมีนะจากการศึกษาถึงหน้าที่ของชีวโมเลกุลชนิดต่างๆพบว่าโมเลกุลเหล่านี้มีสมบัติพิเศษประการหนึ่งคือทำงาน ทําทงานตามหน้าที่ได้ได้นะคือเขาทํางานตามหน้าที่เขาได้จากการศึกษาถึงหน้าที่ของชีวโมเลกุลชนิดต่างๆพบว่าชีวิตชีวโมเลกุลประเภทโปรตีนมีหน้าที่กว้างขวางมากกล่าวคือโปรตีนก็คือเนื้อเยื่อของเราทั้งหลายนั่นแหละเนื้อเยื่อของเราเนี่ยโอ้ทำหน้าที่ได้หลายอย่างเร่งปฏิกิริยาต่างๆขนส่งสารต่างๆเคลื่อนไหวเป็นโครงสร้างและที่สําคัญคือนี่ข้อที่5 ทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกันในร่างกายของสัตว์ชั้นสูงจะมีโปรตีนที่เรียกว่าแอนติบอดีทําหน้าที่ทําลายสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายเช่นเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายเป็นต้นจะมีแอนติบอดีเรานะมาสลายเชื้อโรคเหล่านี้ได้นะเรามาดูว่าเอ๊แล้วเชื้อโรคเหล่านี้จะมันจะสลายเชื้อโรคและตัวก่อโรคได้อย่างไร ชีวโมเลกุลประเภทต่างๆทำงานได้ตามหน้าที่เหมือนเครื่องจักรกลต่างๆความสามารถในการทำงานได้โดยมีหน้าที่เฉพาะอย่างจึงเป็นสมบัติสำคัญของชีวโมเลกุลนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามศึกษาหาสาเหตุต่างๆที่ทำให้ชีวโมเลกุลต่างๆมีคุณสมบัติที่สำคัญประการนี้และได้พบว่าความสามารถในการทำงานของชีวโมเลกุลต่างๆนั้นเนื่องมาจากลักษณะโครงสร้างและ โครงรูปของชีวโมเลกุลนะปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อโครงสร้างและโครงรูปของชีวโมเลกุลซึ่งเท่ากับว่ามีผลต่อหน้าที่และการทำงานของชีวโมเลกุลเหล่านั้นถ้าปัจจัยเหล่านี้เปลี่ยนแปลงทำให้โครงสร้างและโครงรูปเปลี่ยนแปลงไปชีวโมเลกุลก็จะ สามารถทําหน้าที่ของตนเองไม่ได้ชีวโมเลกุลก็จะทํางานในหน้าที่ของตนเองไม่ได้เราเรียกสภาพนี้ว่าสภาพเสียธรรมชาติเนี่ยมันจะเสียธรรมชาตินะและสภาพเดิมของโมเลกุลที่ทํางานได้เราเรียกว่าสภาพธรรมชาตินะนะ <c oughs> ในกรณีสภาพเสียธรรมชาติจะมีโครงสร้างไร้รูปมีโครงสร้างมีโครงรูปไม่แน่นอน ทำงานตามหน้าที่ไม่ได้นี่อันนี้คือโครงสร้างคือส่วนประกอบต่างๆนี่นะคือโครงสร้างนะนี่คือส่วนประกอบต่างๆจะเป็นนิวเคลียสก็ตามน้ำไมโตคอนเดียก็ตามเปลอือกซิโซมก็ตามนี่คือโครงสร้างส่วนโครงรูปเนี่ยก็คือโครงข้างนอกนะอ้าสวิตมาที่ภาพนิดหน่อยนะอ่าสวิตมาที่ภาพนิดหน่อยอ่านี่โครงสร้างนะนี่เป็นโครงรูปก็คือโครงรูปนี่แหละถ้ามันอยู่ในสภาพป,ปกติมันจะทํางานได้ตามปกติ ถ้ามันโอ้โหโครงสร้างโคงรูปเสียไปมันจะเสียหน้าที่ไปนะทีนี้ในเรื่องของในเรื่องของหน้าที่เขาอันหนึง่งเราเรามาดูสิ่งที่จะมีผลต่อโครงสร้างโครงรูปนะอาสวิตมาทีหน้าอาจารย์ก่อนกันแล้วตาลายนะฮะขอบคุณนะขอบคุณฝ่ายสือ่อเรามาดูตัวที่เป็นภูมิต้านทานนะระบบภูมิคุ้มกันก่อนแล้วไปดูว่าปัจจัยที่มีผลต่อโครงสร้างโครงรูป เอาเอาปัจจัยที่มีผลต่อโครงสร้างของรูปก่อนก็ได้แล้วมาดูเกี่ยวกับภูมิบ้นฐานซ้ําไปอีกทีนะปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อโครงสร้างและโครงรูปของโมเลกุล